เชิญครับท่านครับ
กินก่อนแตงโม
คนเนาะ ยังคักคนเจ็บแบบคนเนาะ
แตงโมครับท่านผู้ชมครับ
คือชีวิตจริงไม่ใช่ละคร
เขาปอกเสร็จเนี่ยเขาผ่าเสร็จเนี่ย
หรือหนัง
กินก่อนเลยครับ
เป็นเรื่องราวสามคนคนหาหนู เป็นอาชีพ เลี้ยงตัว ไปวันๆตื่นแต่เช้า ไปยังจุดหมาย
ข้าวตักเองหรือเปล่า
ไม่มีใคร รู้จะเป็นอย่างไร ตื่นแต่เช้า ไปยังจุดหมาย
เอากินให้หมดเด้อ
ไม่มีใคร
ไอ้เหี้ย
รู้จะได้น้องหนู
เป็นหนุ่มมีคน
ต้องตามดู
3ปี เอามาทำใหญ่
ต้องตามดู
นะผมดังนกสิ โอ้มีงดลูกไข่มดแดงเนี่ย
มาม่าฮะอาหารป่าครับผม
มีผู้หญิงมาผม
<laughs> อย่างนี้เลยครับท่านครับ
มากินด้วยกัน
เส้นทางของคน
ตักไว้เองเด้อ
หาหนู
ครับผม
ชีวิต ต้องสู้
อันนี้ผัก
ไปวันวัน เส้นทางของคน หาหนูชีวิต ต้องสู้ ไปวันวัน1 กิโล 250
วันนี้อาหารวันนี้อร่อย
1 กิโล
กินไหนได้อย่างเดียว
250วันไหนเจอหนูฉลาด ไม่ได้สักตัว วันไหนเจอหนูฉลาดไม่ได้สักตัว
เอากินก่อนเนี่ย
ถ้าโชคดีได้เจอหนูโง่ ถ้าโชคดีได้เจอหนูโง่
ก็สิบ้านหน่อยไปถือว่าหลาย
วันไหนเจอหนูฉลาด
กินห้องข้างกันด้วย
ไม่ได้สักตัว วันไหนเจอหนูฉลาดไม่ได้สักตัวโอ้เซ็งเว้ย
ทานข้าวครับผม
เจาะชีวิต คนหาหนู ยามวิกาล เปลวไฟ ร้อนลุกกลางทุ่ง มีทั้งบ่วง มีทั้งกับ หนังสติ๊ก ปืนผายิง ดักเป่าไร
นี่ยังเป้าหยามา เลยใส่หัวใส่
ไว้เป็น
ยาง
อาหา
รอบเดียวกลางคว้างมาเลย <laughs> ผมมือตึ๊บ
ร ทั้ง
กลางวัน
ก็ยังไม่ บางใจมีอยู่ ยังผ่าเดียวมาเลย
ทั้ง กลางคื
มาหาไปเอง
น ชีวิต ต้องสู
ยังเราก็ต้องหมูเนาะคนเฝ้ามากเนาะ
้ ไป
เฝ้าแล้ว
วันวัน
พริกไม่กว้านเลย
ชีวิต
พริกไม่กว้าน
ต้องสู้ ทั้งกลางวัน และกลางคืน
ไปบ้านมันโทรมา ระวังเด้ออากาศมืดครับโอ้ยอยู่ทางหน้ามึงนี่หรอกงม ไม่ตกหรอกกันหรอก
อร่อยมากครับท่านผู้ชม
อยู่มาสองขึ้นมา
ไม่เคยผิดหวังเลยฮะ
อยู่สามขึ้นอย่างสาใจเย็นหน่อย
อาหารป่า สไตล์ ห้วยยางหนึ่ง